สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ นาย น.โน๊ต Isuzu นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวขับ สอง นะ ไม่ใช่ขับ สี่ วันนี้เราจะพามาดูคันนี้เลย เอาไปแต่งเต็มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จะมีแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็งบใช้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาบอกกันท้ายคลิปนะครับรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ด้วยความที่เจ้าคันนี้นะครับ แต่งเต็มกับทางตี๋ตี๋อะไหล่แต่ง ทางร้านก็เลยจัดพิเศษมาเลยนะครับ เอารถสไลด์มารับถึงที่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องขับไปนะครับ มารับมาส่งกันถึงที่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปรอสไลด์กันว่าสไลด์จะมา แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ร้านตี๋ตี๋อะไหล่แต่งไปกันเลยครับผม อ่ะตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านนี่แล้วนี่นี่นี่ตี๋ตี๋อะไหล่แต่งคลองห้านะครับผมจะพามาดูวันที่เสร็จนะครับ ว่าคันนี้จะใช้เวลาแต่งทั้งหมดกี่วันนะครับ แล้วก็งบที่แต่งใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเราเอารถลงก่อนดีกว่า ตอนนี้นะ ไปเรารถลงกัน มาตอนนี้นะครับเราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า mu-x คันข้างๆผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเจอกับเจ้าของสำนักแต่งเจ้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่ตีนะครับ จากร้านตี๋ตี๋อะไหล่แต่งคลองห้าเลย
ครับสวัสดีครับผมร้าน ตี๋ตี๋อะไหล่แต่งคลองห้าคาวัดครับผมปทุมธานี
ร้านร้านอยู่เส้นคลองห้าเรียบคลองใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นะ
คลองห้าเรียบคลองครับผม
ใกล้ๆสนามมากันเถอะ
ใกล้สนามครับ มาง่ายครับมาง่ายครับผม
มาง่ายมาง่ายอ่า อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับพี่ อันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ชุดแต่งก็จะเป็นฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ก็จะเป็นลายตัวใหม่ของอากานะงานฉีดนะครับ
อ่า
โลโก้จะเป็นสีทอง
เขาเรียกว่าลายดาวไหมอย่างนี้
ลายดาว เอฟ วัน
นะมันดูเป็นดาวสวยๆ
ครับผมใช่ครับ เป็นมิติ
เวลาเจอเจอแสงเนี้ยจะสะท้อนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ สะท้อนครับ
ดาวจะสะท้อนเด่นขึ้นมาเลย
แล้วก็จะเป็นตัวช่องลมเป็นมิติใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ช่องระบายอากาศครับผม
แล้ว ฝาคาร์บอน ของอากานะเนี่ยมีลายอื่นบ้างไหม
มีครับ มีลายอื่นเริ่มต้น จี พี ลายสองครับ
อืม
หมื่นสองห้าร้อย
ราคาไม่แรงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับหมื่นสองห้าร้อยหมื่นห้า
อ่าฮะ
หมื่นเจ็ดหมื่นเก้าแล้วแต่รุ่นลายครับ
แล้วแต่ลายเลยเนาะ
ครับผม
แล้วร้านพี่มีขายแบรนด์อื่นบ้างไหมนอกจากอากานะ
มีมีทุกแบรนด์แหละครับ แล้วก็มีเป็นมอนซ่าครับแล้วก็เป็นแบรนด์ทางร้านครับผม
อือฮึ
ถ้ามอนซ่าก็ลดลูกค้าพี่โน้ตก็จะมีโปรให้ครับส่วนลดครับ
แบรนด์ อ่า
ราคาเต็มก็อยู่หนึ่งหกห้า ราคาส่วนลดก็มีพิเศษ
จัดไปได้เลย
ครับผม ครับผม
แล้วก็ ลายแบรนด์ร้านเนี่ยมีกี่ลายพี่
ครับผม แบรนด์ร้านก็จะมีลายสองลาย เอฟ วัน
อ่าฮะ
ครับผม เริ่มต้นลายสองก็จัดโปรอยู่หมื่นสองครับ
อ่า
เอฟ วัน อยู่หมื่นสี่
ไม่แพงนะ
ครับผมไม่แพงครับช่องลมก็จะเหมือนกันหมดเลย
ใช่ไม่แพง อ๋อช่องลมก็คล้ายๆแบรนด์พวกนี้เลย
ครับ ครับผม รับ รับประกันงานก็หนึ่งปีเหมือนกันครับ
ครับจุดหนึ่งก็คือกรอบป้ายใช่ไหมพี่ตี
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกรอบป้ายดำของ Power Coat เม้งซังครับ ตัวนี้
เป็นแบบ power coat ของเม้งซัง
ครับผม ดำดุหน่อย คีนคีนเรียบๆ
ต้องต้อง อ่า
ครับผม
ให้มาตัดกับสีขาวมุกใช่ไหม
ตัดสีขาวมุก เป็นรถครอบครัว สวยๆ
อืมแล้วก็ถัดไปเลยที่ล้อพี่
ต่อไปก็จะเป็นชุดล้อครับ ตัวนี้เป็น ที สามเจ็ด ออฟ ศูนย์ งานตัวใหม่ครับ ที เอส หยอดแดงครับผม
งาน ที เอส หยอดแดง
ครับผม รัดยางนิโตะ สี่สองศูนย์ เอส ที ครับตัวนี้
เอส ที
ครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด
ไม่ไม่ไม่ใช่ สี่สองศูนย์ เอส ธรรมดา
ใช่ เป็นตัวใหม่ครับเอสที
อ่าจะเป็น สองศูนย์เอส
จะดอกนุ่มขึ้นมาครับ
ที อ๋อจะก็ก็คือตัวนี้จะเงียบกว่า
ครับผม ครับผม
ว่าเถอะ
ตัวนั้นก็ดีเหมือนกัน
อืม
ครับผม
และที่เด่นๆเลยพี่ครอบดุมครอบดุมตัวนี้
ครอบดุมตัวนี้ก็จะเป็นตัวของไอดอลบาร์นะครับ เปิดตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลยจะเป็นนูน จะเป็นลักษณะนูนขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ยิงยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นขอบเป็นเหลี่ยม แล้วก็บวกน็อตด้วยครับ น็อตไทเท
อืม
เป็นอะแดปเตอร์ดำข้างในเป็นดำ
ก็ อ่ะฮะ
ครับผม
ตัวนี้จะต่างกับตัวเก่าก็คือตัวนี้จะนูนขึ้นมา
ใช่ครับตัวเก่าจะเป็นแบนๆ
อ่าอ่า
แบนๆ แผ่นปิด
นึกออกแล้วอ่าที่ผมเห็นนะพี่ตีคันนี้จะไม่ใช่ทรงเดิมใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ อันนี้เป็นจัดทรงใหม่ครับลูกค้าต้องการว่าให้พอดีพอดีใช้งาน
อ่าฮะ อืม
ก็จะเป็นโต๊ะอัพ แล้วก็บวกสปริงชุดใหญ่ของ วาย เอส เอส นะครับ
ของ วาย เอส เอสใช่ไหม
ครับผมจะเป็นเซตโหลดมานะครับ หน้าก็โหลดประมาณผมโหลดประมาณนิ้วครึ่งครับ
อือฮึ
หลังสองนิ้ว
หน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้ว
ครับผม สองนิ้ว
ผมว่าทรงนี้ก็สวยดีนะพี่แล้วพี่
ครับผมครับผมยางหกสิบ
พี่ขับมามันมันแข็งมาอะไรไหมโช้คตัวนี้
ตอนแรกก็ตั้งเซตที่เบอร์หน้าเบอร์สี่หลังเบอร์สาม
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ปรับโช้คปรับได้ปรับได้
ใช่ครับปรับได้ครับเป็นเจ็ดระดับครับผม
ปรับเจ็ดระดับใช่ไหม
ครับผมตอนนี้อยู่ปรับหน้าเบอร์สามหลังเบอร์สอง
อ๋อ ปรับไว้หน้าสามหลังสองอันนี้คือเท่าที่พี่ขับมาคือนิ่ม
ใช่ครับผม ใช่ครับนิ่มครับผมนิ่ม
นิ่มเลยนะใช้งานดีไหม
ครับ ใช้งานดีครับผมหนึบดีครับผม
หนึบดีไหม เออ
ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มอีกก็ มาปรับง่ายครับ
ถ้าถ้าสมมุติเทียบจากเดิมๆโช้คเดิมๆที่พี่เคยขับ
ปรับเองได้
อารมณ์ต่างกันเยอะไหม
อารมณ์ต่างกันเยอะเลยครับผม
เยอะเลยใช่ไหม
ครับผมอันนี้ก็ขี่สบายเลยครับจบเลยสำหรับรถที่โหลดจัดทรงครับเปลี่ยนยกชุดใหญ่พร้อมสปริง
อืม อ่า แล้วคันนี้มีอะไรทำอะไรอีกบ้างพี่
อันนี้ก็จะเป็นมีล้อมีชุดดุมแล้วก็จะเป็นพวกท่อไอเสียนะครับ
อ๋อ เป็นท่อใช่ไหมโอ้ยนี่นี่เป็นปลายปลายไดออกมามีมีพักไหมพี่ตัวนี้ท่อ
ครับด้านหลังก็จะเป็นเป็นตัว ใช่ครับเป็นไดได้ออกมาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้จะมีพักครับ
มีพักใช่ไหมเสียงเสียงเป็นไงเสียง
ครับผม เสียงก็จะนุ่มๆพอดีพอดีครับผมเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังอีกทีหนึ่ง
เราคันก็หมดเรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมว่าพี่ทำอะไรไปบ้าง
ครับผมเราดูด้านในกันนะครับ
ไปไปข้างในกันดีกว่า
คันนี้ครับผม
มาข้างในพี่ตี พี่ตีทำอะไรไปบ้างข้างใน
ครับผมข้างใน mu-x ตัวนี้ก็จะมีพวก Defi นะครับ Defi เอ
อือฮึ
วัน พร้อม แซด ดี นะครับแล้วก็ วัด boost แล้วก็วัดแรงดัน
อืมดิฟ Defi Defi มีกี่ตัวพี่
Defi ก็จะเป็นชุดหก หกตัวนะครับ
ชุดหกตัว
ตัวนี้ครับก็จะบวก แซด ดี หนึ่งตัวเป็นเจ็ดตัว
อืม อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ตัดต่อสายไฟใช่ไหม
ใช่ครับผม
เสียบปลั๊กเอา
เสียบปลั๊กตรงรุ่นครับ
อืม
ถ้าเราจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็ไปตัดต่อได้ครับผม
อ๋อ ก็คืออยากวัดให้ครบก็ตัดต่อได้
ใช่เพื่อเพราะว่าปลั๊กฝั่งนู้นเราจะใช้เป็นปรับคันเร่งไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ปรับคันเร่งไฟฟ้าครับ
โอเค
มีสองมีสอง step มีทั้งตัดต่อและแบบเสียบ
อืม ได้สอง step เลยใช่ไหม
มีมีมาทั้งชุดเลยครับลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ
อ่า แล้วที่ร้านพี่มียี่ห้อเดียวไหม Defi
มีหลายยี่ห้อครับ
มีมีตัวไหนบ้าง
ครับก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสี
อืม
อาร์ โฟร์
อ่า
เอ วัน สองสี่แปด เอส ที
ก็เรียกได้ว่าครบ
พวกนี้ครับ ครับผมครบหมดเลยครับ
ที่ ที่ในในในนี้เขามี
ครับผม ใช่ครับผม
ของแท้ก็เบิกได้
เบิกได้ครับผมแท้เบิกได้ครับ
อืม เด็ดมากนะครับ ของแท้เบิกได้นะ ผมบอกไว้ก่อน
<laughs> ครับผม
แล้วก็หลังจาก Defi มีวัด boost
Defi ก็จะมีวัด boost นะครับ
อ่าฮะ
ที่ร้านก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ทั่วไป
ครับผม
แท้แล้วก็ พี พี อาร์ ซี พวกนี้ครับมี
อืมแล้วก็ที่ผมเห็น ผมเห็นมันมีตัวเล็กๆ
ครับผม
ข้างๆวัด
ตัวเล็กก็จะเป็นตัวนั้นจะเป็นตัววัดแรงดันน้ำมันนะครับ
boost วัดแรงดันน้ำมัน
ส่วนมากถ้าต่อคู่กันก็จะเป็นเป็น
ก็
boost ดู boost ช่วยได้ครับจะต่อเป็นสามทาง
อ๋อ
ครับผม ตัวนี้จะวัดเป็น boost วัด
ก็คือก็คือดูบูธ
boost ใช่ครับผม
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น
ครับผม
smart gauge
ใช่ครับเป็นตัวเป็น
เป็นของของอะไรพี่
monitor gauge ของอีซียูครับผม
มอนเตอร์เกตของอีซี ยู ใช่ไหม
ครับไว้ดูค่าต่างๆลบโค้ดครับผมแล้วก็ดูค่าแรงดันลูกเล่นเยอะอยู่ครับผม
ลบโค้ดพวกนี้ ลูกเล่นเยอะเลย
ครับ
หน้าจอหน้าจอเขาเปลี่ยนสีได้ไหมมอนเตอร์เกต
หน้าจอ monitor gauge เปลี่ยนสีไม่ได้ครับตัวนี้ตัวนี้อี
เปลี่ยนสีไม่ได้จะเป็นสีเดียว fix เลย
ซียู เป็นสีเดียวครับผม
อืม แต่ถ้า Defi เปลี่ยนสีได้
แล้วก็ เป็นสีได้ Defi
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับผมเปลี่ยนสีได้ครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีมีกล่องด้วยนะครับคันนี้ก็จะเป็นซี
คือ อะไร
ยู ของ Ultra Boost นะครับ
กล่อง Ultra Boost ของ อี ซี ยู
สายตรงรุ่นนะครับ
ปลั๊กตรงรุ่น อันนี้คือไม่ได้ตัดต่อสายไฟเลย
ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต่อต่อสายไฟเลยครับแล้วก็
เป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบเข้าไปเลย
จะมีจูนผ่าน dyno นะครับ ดู
เอ้าจูนขึ้น dyno ให้ด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
คุ้มสุดๆนะครับ มานี่นี่จูนขึ้น dyno
ครับแล้วก็ดูแลหลังการขายอยากเพิ่มอยากลดได้หมดครับ
ดูแลการการขายได้
สมมติมีแต่เพิ่มลูกค้า <laughs> ครับผม
<laughs> ไม่ค่อยมีรถใช่ไหม
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเพิ่ม
ครับ เพิ่มให้พอดีพอดีการใช้งานของเรา
และอีกอย่างหนึ่งของ อี ซี ยู ก็คือเป็นคันเร่งไฟฟ้า
ครับผมก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าตัว สิบสี่ ระดับนะครับ
อืม
ก็ดูผ่านมือถือได้ครับ ทั้งกล่องทั้งคันเร่งครับ
ตั้งผ่านมือถือได้เลยเปลี่ยนโหมด
ครับผม
เปลี่ยนอะไรอย่างนี้อืม
เปลี่ยนโหมดได้ครับ ก็มีโหมดเดินหอบตัวนี้เป็นตัวใหม่
อ่ะ น่าสนใจค่อนข้างครบเนาะคันนี้
ครับผม ครบครับ ค่อนข้างครบ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องไหมห้องเครื่องพี่ได้ทำไหม
ครับผม เครื่องก็ทำครับคันนี้ครับนิดหน่อยครับ
ทำใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าคันนี้ห้องเครื่องทำอะไรไปบ้าง
ครับผม ครับ
ไปดูกันเลย มา เรามากันที่ห้องเครื่องพี่ตี
ครับผม
คันนี้ห้องเครื่องพี่ตีทำอะไรไปบ้างครับ
คันนี้ก็จะเป็น step ใช้งานนะครับ ลูกค้าก็จะมีท่ออุด อีจีอาร์
อืม
นะครับ ชุดใหญ่ แล้วก็กรองใส่กรอง Data Tech
กรอง Data Tech ด้วย
นะครับ ใช่ครับผมเพื่อใช้ดีขึ้น
ให้มันโล่งขึ้นนะเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สะอาดด้วยใช่ไหมแล้วก็
สะอาดด้วยครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งพวก
ชุดแต่ง
ชุดแต่งพวกน็อต
ในห้องเครื่อง
น็อตทอง เอช พี ดี ฝาหม้อน้ำฝา
ทอง ฝาหม้อน้ำ
ซีที ฝากระปุกเบรก แล้วก็น็อตพวกไล่น็อตทองนิดหน่อย
อืม
แล้วก็
และน็อตทองที่ฝาครอบข้างใน
ใช่ครับ แล้วก็เป็นพวกท่ออินเตอร์แทนเดิมนะครับ
เป็นท่ออินเตอร์แทนเดิม
ใช่ครับผม
ถ้ามองจากในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหม
ครับผมไม่ชัดครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นสีดำผมว่าก็เนียนดีอยู่นะ
ลูกค้าเป็นอยากได้โทนดำมาครับ ครับผม
ดูเหมือนรถเดิมๆเลยถ้าเปิดมานี่ถ้า
รถเดิมๆเพิ่มเติมนิดหน่อย
ถ้าเอาน็อตสีทองพวกนี้ออก
ครับผม
ดูเป็นรถเดิมเลยนะ
ครับผม
เนียนเลยอ่ะ จะไม่จะไม่เยอะก็คือเน้นเดิมๆ
ครับ ครับผม step แรก
เรียบๆเนาะ ไม่ได้ทำเยอะ
ถ้าอยากทำเยอะก็แล้วแต่เราสั่งเข้าไปได้ครับ
อ๋อสั่ง step ได้ใช่ไหมทำได้หลาย
ครับสั่ง step ได้นะครับ
step
จะมีเยอะก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อืม ก็คือสั่งตาม step ได้เลย
ครับผม
ตามงบประมาณกันเถอะ
ได้เลยครับตามงบได้นะครับ
อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้ทำไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ครับผม
ไป มาพี่ตีคันนี้เรามาสรุปค่าใช้จ่ายคันนี้กันว่าแต่งประมาณนี้เลย
ครับผม
แบบนี้เลย ประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณคันนี้เลยทั้งหมดเลยก็ตั้งแต่ล้อยางช่วงลงช่วงล่างฝาคาร์บอน ดิฟงดิฟฟี่กล่อง
อืม ครับ
พวกท่อพวกนี้ครับ อยู่ประมาณแสนสองนะครับ
ประมาณแสนสอง
ประมาณแสนสองนะครับ
อ่าถ้าใครอยากได้อย่างนี้นะครับ
ครับผม
งบประมาณอยู่ประมาณแสนสองแต่ถ้าใครงบไม่ถึง
ครับผม เอาตัวเดิมมา turn ลบได้นะครับ
ลบได้เอาล้อเดิม
ครับผมใช่ครับ
turn ลบได้อีก
ใช่ครับ
แล้วฝาฝาโปร่ง turn ได้ไหม
turn ได้ครับผมฝากระโปรง
turn ได้เหมือนกัน
turn ได้ครับผม ถ้า turn อยู่ประมาณแปดเก้าหมื่นครับแปดหมื่นมีจ่ายประมาณนี้ครับ
อืมถ้าถ้า turn ถ้า turn ของหมดเลยก็คือประมาณแปดหมื่น
อย่าครับ turn ลง turn ล้อ turn ของเดิมครับ อันไหน turn ได้ก็ turn กันไป
อืม แต่ถ้า
ครับผมแต่ถ้าเอาเต็มเต็มไม่
งบ
turn แล้วก็ยูเวทนี้ครับ
อืม
อยู่ที่เราสั่งของนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ถ้าถ้างบจำกัดอีกก็คือแต่งตามงบได้พี่ตีก็จัดให้ได้เลยทีนี้ก็มาฝากร้านพี่ตีหน่อยว่า
ใช่ครับผม ตามงบได้ครับ ก็จะฝากร้านนะครับ ร้านตี๋ตี๋อะไหล่แต่งคลองห้าคาวอตอยู่ปทุมธานีนะครับคลองห้าเส้นเลียบคลองที่จะไป
อือฮึ เส้นเลียบคลอง
สนามแข่งถ้ามาคลองหลวงก็จะเลี้ยวขวามาผม ไปสนามคลองเที่ยวจะเลี้ยวซ้าย
อ๋อ อ่ะ
ครับผม มาง่ายครับ อยู่ติดถนนครับผม
ที่ร้านมีทำอะไรบ้างพี่
ที่ร้านก็ทำเกี่ยวกับกระบะพวกรถเก๋งทำหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
ล้างรถคาร์บอนงานประตู
ล้างรถด้วย
งานตกแต่ง
งานแต่งสวย
ประดับยนต์เอาหมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ตี
ครับผมครับผม สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม หนึ่ง แปด ห้า ห้า ครับผม
หรือถ้าใครอยากปรึกษาก็ปรึกษาผ่านทางผมได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวผม
ครับผม ครับผมหรือติดต่อทางเซลโน้ตได้ครับ
อ่า
ครับผม
สำหรับลูกค้าผมก็มีราคาพิเศษอยู่แล้วนะ
ครับ มีพิเศษนะครับ
สบายวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตีมากๆนะครับที่มาเปิดเผย
ครับ ครับผม
คันนี้ให้ชมว่า
ครับ
งบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า mu-X All New mu-X ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยอดจองกำลังพุ่งขึ้นอย่างล้นหลามนะครับคิวก็เริ่มมาแล้วใครที่สนใจอยู่อย่ารอช้านะครับติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะครับหรือท่านใดยังไม่ได้ทดลองขับมาทดลองขับได้ที่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์นะครับอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองนะครับใครสนใจทดลองขับสนใจอยากดูรถตัวจริงเข้ามาหาโน้ตได้เลยนะครับหรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก มีลิงก์ ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ แอดเข้าไปคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Channel นาย น.โน อีซูซุด้วยนะครับถ้ายอดวิวเยอะๆเดี๋ยวผมจะหาของมาแจกจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับที่สำคัญอย่าลืม ผมมีเพจอยู่นะครับนาย น.โน อีซูซุเข้าไปกดไลค์ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นรถอีซูซุทุกรุ่นได้เลยทั้งกระบะและก็ mu-X นะครับมีหมดเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ